ซื้อขนมเนี่ยบอเสียวเงินซื้อขนมให้เสียวเงินซื้อขนมให้เสียวเงินซื้อขนมให้เจ้าจิไปสสสบายดีสบายดีสบายดี สิบสิบไปไสเนี่ยถือได้สิบไปไสคนป้าดีนพูจะจะสิบไปใส่เป้าน่ยแม่ให้เงินซื้อขนมได้ดีนะอืมผมมาพี่นองมันก็สิบไปสตะเก็บมันโอ้มันอยู่ไส่อะจักชักไป

สิบส no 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 ิบพ AP well ักเขาไปสิบเอิงส <gonna experiment S 2> <is> ่สวนมันเล็กน้อยน้ำน้ำน้ำเล็กน้อยนี่มือบ้านเพิ่นกาซีแบบว่าเก็บกาแฟคายแล้วกะเก็บกาแฟคายสีกาแฟคายแล้วกอ่าเขาเออนเพิ่นกะเก็บปลูกมันนาอปลูกมันปลูกมันโอ้อันนี้อันนี้สีกาแฟบอกไอแมวโอ้อันนี้กาแฟเพิ่นเก็บมาแล้วนะพ่คนมอพี่น้องกาซีะมาณนี่กาแฟยังรพิไปเอิดนนี่กาแฟกาแฟกลางโรสเซนีโอ้กาแฟไหมกาแฟ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปเบิงเบ่งพาไปเบิงบ่งข้าเจ้าเก็บมันก่อนเด้อมาสิกัดแล้วกันอันนี้ก็ถ่ายนี่เด้อถ่ายแถวนี้เด้๋ยไปไปทางนี้เนาะดินพูเป็นดินพูเนาะพี่พนออ้องไปพ้างเลยไปไปเข้าเก็บไป ไงยังห้าสิบห้าข้าพี่น้องไปเบิ่งพี่น้องขาไปเบิ่งน้องน้องเก็บมันเนาะเข่าเนี่ยเข่าทานเด้อซอยกลุ่มเรากำลังสิเข่าไปเนาะอย่าหนับลองอีกเด้อน้ำกาแฟกำลังได้สมินได้อยู่ได้อยู่ Amazing เฮ้อากาศหนาวอากาศดีอากาศเย็นเอ้าตื่นเต้นสุดๆโซ่เกลือเราเห็นเราดึงส่งวล้เนาะน้องๆกลังเก็บมันเนาะทุกคน ไม่ใช่น้องมันนะทุกคนมีมันมันผิเก็บแล้วมันในผิดเก็บแล้วหลือเ่เก็บแล้วแล้ว,ลว,ลวได้ต่อมันบ้บางแวังน้ำขวดแล้วดูคุณจะมาเอาอย่างนี้บ,นบุญชาบุญจะเอาแล้วจะเผ็ดยงังไง เอาไปขายเดชเขาตากขายได้เท่าวไรเดชเดชเพื่อนเก็บเลยเดชตอมันที่เพิ่นน้องๆพากันขุดหามันเนาะเดชว่าไงแบมเป็นตอมันที่พอจะขุดอากาศก็เย็นๆเนาะทุกคนปสวนกาแฟสวนกาแฟกระปุกมันอันนั้นเดชจะไม่ดูเอามาไหม มานอกพี่ปานนี่อันนี้ต้นนี่ต้นกาแฟได้บอกคำไว้นี่ต้นกาแฟได้กาแฟนี่เพิ่นต้นกาแฟยังอีหลานี่กาแฟยังกาแฟกลางบุหรี่กาแฟยังกาแฟกาติโมมันจะมีหลายพันบอกบอกคำกาแฟกลางกาแฟสูงกาแฟกาติโมเออเออคือคือคือเออสมินพายคือเนาะบังสมินพายคือได้บ้างเนี่ยนี่ฟาคดแบกกันเต็มเน้องน้องตอนเมื่อนี่สมินต้องอองแม่สร้อยน้อง น้องกับองเมื่อกี้น้องกําลังสิออกเมื่อเฮือนบ้าไปแช่เมื่อคุยกันอยู่เฮือนไปอะเพราะว่ามันก็ซื้อที่คุดแเรียลๆนะแมนอันนี้เขาไปก่อนปลาเออมินเอามินองเมื่อไปเมื่อเจ้าบอกมาค้ำเราสิให้เงินซื้อขนมเดี๋ยวเขาจะตามไปเฮือนน้องเขาใกล้สิลมแล้วสกึมกําลักําลังสิแลีนไปกําลังสิอันเจินไปล่ง กำลังเสียนากิ่งลงแต่ผู้ตอนนีอ้อันนี้เป็นต้นกาแฟนเนาะทุกคนที่ว่าเพิ่นเก็บแล้วส่วนนี่ก็ใช้ปุ๋ยตัดห้าเนาะทุกคนเนาะเขาจะตามไปเฮือนน้องๆเนาะที่ว่าชิฟิลิตน้ำเพลินโอ้ อากาศดีเลยทุกคนเลยบุปปาบ,บุเขาได้เพอ่์อสิเดียเพอ่์อส,อสิเดียผาดิแม่นโอ้สู่โซนธรรมดาได้สลดยเพ,อ,ดดพอ่<ป>์สิเดียคิทเดียผาแม่นเดย์แถวบาร์มากาเฟ่บามาที่นองกํลังอากาศกันเย็นๆดีๆยู่ไซเฮือนนะ่ะยู่ไซยู่ไซเฮือนนะ่ะยู่ไซ <laughs> พสิบไปเฮือน่อนนทุกคนไอนะมตสิองซอยนี่มผู้เียไหมผู้เสือนี่สิองซอยมัตสิององซอยมันรึปนไอาจารย์เป็นหนักว่านนักแท้นี่องได้ปปลาโนักว่าสาวกึมนักอยู่โอ้เพิ่นขึ้เก่งแค่นะตัวน้อย มันเต็มเบกแม่นลังนมันเต็มเลนักคนนัก้นอนะโอ้มันเต็มยังน้องคนคือเก่งแทนเนาะนักไ้บอกคันอคนมีอยู่ประมาณประมาณสามกิโลนี่นะฟาดแม่นะเนาะมันมันดิบเนาะมันก็น่านแโอ้เพื่อนของเพื่นกับโยก่กอยนเนาะพ่อแมี่น้อง เย็นน้องคแมนพี่น้องอากาศดีแห้งอากาศสดแม่นยอดเลยค่ะปากคืมพึ่งโมีบ่มีแสงแดดเลยเนาะมื้อหนิโอ้ภูเขางามหลายพ่อแม่พี่น้องอากาศธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์บริกรองอากาศอันบริสุทธิ ลายทังนี้กับิมี่แต่สวนกาแฟนอตบาร์น่แถวนี่สวนกาแฟหลายนาะสอคกึ้โดยสบายดีแม่มาจะใช้โอ้ไปเล็่นูผลโอ้ไปไปเอามันเนาะผูกคนมาจะตีนพูปาข่อมีต้องหา10กิโลเลยทุกคนเลยบนน้อกูแม่เหนื่อยเหนื่อยเนาะ đong chị phải, phải bằng oh, <laughs> thì nó ô bây giờ mùa nó đây những xiềng nó sao cứng rồi ทางมาเนาะเพราะว่าแบบเรเคยเห็นบรรยากาศแบบนี <sk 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 ้กบุษเดียตก็คือเขาต้องขออนุญาตเราก่อนเนาะเขาจะไปไก่เนาะ ได้่ะ่ายได้่ถได้ได้บ่อะไประเงานยังน้เมสบายดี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 โอ้งานดองว่ะขึ้นไายได้บะได้่นโดยไม่เป็นายังไงนดองขึ้นไปหนไป้นปข้นได้นไปขึ้นึ้้น ข,ขอขึ้นไทยเนี่ยเด้อโดยขออนุญ,ญาตขึ้นไทยเนี่ยบ่เค,เคยเห็นอ่าสบายดีสบายดียดโอ้คนสิงไทยหนาวๆบ่เออหนาวๆ เอาลายเมบยาเฮาอ้ยมีอยู <S <S mm. ่บนทิอมั้นะน้องประสูบยาเนาะนี่เนาะสูบๆเขาเฮาโดยซูเบอหนเอ้ยอเกกกอเปนไทย ลงเฟสเลยลงเฟสลงเฟสเดี๋ยวสิลงยูทู u ไปติดตาม่อยเด้อไปเบิ่งตัวเองในยูทูปเลยลงก็ลงโหลดยูทูอยู่แทวันแม่ไสกดอันวิเคราะัพสิกดในยูทูปติดตามเปเจ้าของในยูทู e ลงทิกต็อกกัได้โดยโดยใช่อยากไทยกับไทย ขาเา่อยดเนน่ดคุบ้าบ้าว่าเยยังเนี่ย น่ดูไทยยังแน่ี่ยไหนเออยมันยามันดัดเลขก้าบาดที่กลามาเถมเบ่เข้าเข้ายนตํมาไม่สัต้์มันายไายเลยไทยองบันเา่างไอไทยไปดองยาใจค่ะนไปบังได้ปะได้ขออึ้นไปบังได้ปะได้ได้นนดนนอด คนไทยยืนันเขาตีกลองเขาตีกองบอกถ้าขึ้นไปเบิ่งไหมเขาอนุญาตขึ้นเด้อสบายดีมาถ่ายมาถ่ายถ่ายคลิปโดยโดยจะพาไปเบิรงกวิธีการแต่งงานเนาะของคน

ขัวไลหลังซ้ำรอยฝ่ายซ้ำ0ลยฝ่ล่างโซนอไรไม่แต่นเผาอยู่ดีโดยเโนเผาเดียวโซนเผาแบบโ้นเผายางกระเบโบเคยเห็นจะเกิดเลยอยู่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 สวรรคเขตบ บあああ่บมียีดแบบนี้นะเห็นคนละอย่างเหข้างจหป็นขูแคนขูแคนบ่ไม่อะนี่แมนบ่ได้ปุ <S <s right? so, ่มตอ่ักอยงเป็นกระตอกนะอกลักนะรเยไปเห็นย่างนเราเนี่่เห็นเป็นตีนาแบบานันลนะไม่เป็นกอง เผาเผาอะรอกั้นะโอ้สกปวิที่คอของคนเผาแม่แรงของเผากระตูเผาเะลรโอ้เผากระตูแม่แรงเผากระตูกระตู เนเจ้าเบาเป็นพิธีพิธีกระตุ้วเปิดราฆัคนซนเผาสบายดี ของคนโซนเผ่ากระตูว no. ันส nah, ันเซาลัยโซนเผ่ากระตูเราเคยเห็นเน่ากันเนาะเขาเคยเห็นเน้เกิดมาในชีวิตอายุสี่สิบปีก็เห็นโซนเผ่ามวนเนลมามวนมวนในแบบของเพลเนาะเพราะไม่พี่น้องเนาะแม่

ดูดดูดบริสุทธิ์ดูดขอบใจเด้อขอบใจเด้อไปก่อนโดยอยู่ดีมีแห้งวัสดุขุสุขคนขอบใจลายเด้อขอบใจเด็กๆวัสทุทุกคนนะสักกึ่มเคยเห็นงานกิวิธีงานแต่งของบ้านจะาบ่าวจะใช้สามคนกินอาหารจังไดเลย มาพี่ก็ได้มาพี่บอกบอกไปมาพี่เออเขาเอาเงินยูฟุกันสบายดีเจ้าเป็นงานดอกงานแต่งเงอนงานดอกงานแต่งของเพฝนนอกพี่น้องมาในเมสเด็กน้อยนะเออเขามันเด็กู้พามากันกำลังตามคนมาสกุมก็มาแบบคือนจางบรรยากาศฝนตกหนาวตะกคนเนาะเดี๋ยวเด้วยเออสกุมสิให้เงินเด็กน้อยซิขนมเนาะพี่น้องกะบโบลายเนาะอกพี่น้องก็เป็นน้ำใจเนาะ

hãy mất con nó. cho này à? cho <laughs> à, này hài, nói, thêm, thêm. Hay, hai đơn anh, để xịt, để xịt cắm cành dài. cứ song con khôn à, à song con để phân cả cái này bán ban bán ban nã để phân không để nghe không để để có bốn con nè để phân cái con nha bốn con để phân luôn không để nhang phi không để bơi phi con rồi cha con nhang cha con nhang cha con nhang vào đây cha con nhang vào đây cha con cha con là hải đấy งันจะคนอย่างบ่ไดจะคนหนักมหนักมาั้นจะคนอย่างบ่ได้องสี่หกนเนาะนีคนเนาะโอเคย่ะนคนเด้อนี่คนใส่สองพันสองพันสามพันเลยอ่าไปพันกันเด้อบุลละสองพ แชร์เป็นแงใจสกหเจน่นเด้อเพื่อเราจะบผาดคลิปใหม่ๆคลิปหนาเนาะเราก็จะพพี่น้องเปเบิ่งบรรยากาศหรือว่าเบิรนพณีัฒนธรรมที่โบเคยเห็นเนาะแบนี้กมีซาระนแหละได้ซาระนแหะเบื่อเกกันทุเนาะลุเจฝดชอย